เงินเข้าแล้ววันนี้ประกันรายได้ข้าว ธกสเริ่มจ่ายวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ฟังเงื่อนไขการรับเงินด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ มาเกาะติดมาตรการการเยียวยาประกันรายได้ข้าว ธกสเตรียมจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า วันแรกเลยนะคะ เก้า พฤศจิกายนนี้ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะ ตามที่คณะกรรมการธกสนะคะ ได้ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเสนอโดยกระทรวงพาณิชย์เห็นชอบให้ธกสดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า วงเงินรวม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและป้องกันความเสี่ยงด้านราคา ไม่ให้ประสบปัญหาขาดทุน ลดภาระค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลก และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และอุทกภัย โดยที่กลไกการตลาดนะคะยังคงทำงานเป็นปกติ และประกันรายได้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ห้า ชนิด ได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ธกสจะเริ่มจ่ายเงินประกันรายได้รอบแรกในวันนี้เลยนะคะ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีเกษตรกรได้รับจำนวน สี่แสนเก้าหมื่ มื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว และสำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้รับเงินนะคะ เกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียน เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกสิบห้า กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และต้องแจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว เพื่อใช้เป็นข้อมูลช่วงเวลาที่เกษตรกรจะได้รับสิทธิชดเชย โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำแนกตามช่วงเวลาที่พ่อแม่พี่น้องเก็บเกี่ยวนะคะ และคำนวณปริมาณผลผลิตโดยใช้พื้นที่ทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวแต่ละชนิดคูณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เป็นปริมาณผลผลิตที่ต้องชดเชย แต่ต้องไม่เกินปริมาณที่กำหนดไว้ข้างต้น ส่งให้ธกส.เพื่อเป็นข้อมูลในการจ่ายเงิน จากนั้นนะคะ ธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยตรง ภายใน สาม วัน นับจากวันที่ได้รับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ในแต่ละรอบจากคณะอนุกรรมการค่ะ และนอกเหนือจากการประกันรายได้ข้าวแล้ว ยังมีการเตรียมมาตรการคู่ขนาน เพื่อชะลอการขายในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยรักษาเสถียรภาพด้านราคาข้าว ประกอบไปด้วยนะคะ โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งเจือปนไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เป้าหมาย สองล้านตัน วงเงินสินเชื่อ สองหมื่นสี่ร้อยสอง ล้านบาทค่ะ กำหนดราคาข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ เก้าพันห้าร้อย บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ ห้าพันสี่ร้อย บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ เจ็ดพันสามร้อย บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ แปดพันหกร้อย บาท พร้อมช่วยเหลือค่าฝากเก็บตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรนะคะ เป้าหมาย หนึ่งจุดห้า ล้านตัน วงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ เพื่อให้เกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชน รวบรวมข้าวเปลือกสำหรับการจำหน่ายหรือเพื่อการแปรรูปนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ